สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super coin Channel ทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ผมจะมาตามหาเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ เนื้อทองเหลืองปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับอ่าเนื้อหาเพิ่มเติมรายละเอียดในคลิปจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนข่าวสารจากทางช่องด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ก็คือเหรียญนะครับห้าสิบสตางค์เนื้อทองเหลืองนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ต้องบอก เอฟ ซี เลยว่าเหรียญนี้นะครับ เป็นหนึ่งในเหรียญที่นักสะสมตามหากันอยู่ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญตัวติด เหรียญตัวติดก็คือเหรียญที่ผลิตไม่มาก ต้องบอก เอฟ ซี เลยว่าเหรียญห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามเนี่ยนะครับ จะมีด้วยกันอยู่สองบล็อกนะครับ บล็อกที่มีราคาเล่นกันในราคาที่แพงเนี่ยนะครับ จะมีนะครับลักษณะตามที่ผมถืออยู่ในมือนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นนะครับลักษณะนะครับตัวหนานะครับ เขาเรียกว่าวงการเขาเรียกว่าแบบพิมพ์ใหญ่ครับ เอฟ ซี นะครับ แบบพิมพ์ใหญ่นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ ดูในเหรียญนี้เลยครับ เหรียญตัวอย่างเหรียญจริงครับนี่ครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ครับคำว่าห้าสิบเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ออกหนาๆครับ จะไม่ออกเล็กนะครับ จะไม่ออกบางนะครับ ผมอ่ะจะเป็นหนาแบบนี้เลยนะครับคำว่าสตางค์เนี่ยสอตอครับผมอ่ะก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันกับคำว่าห้าสิบไม่ได้เกี่ยวกับนะครับ ขีดลงกลางพอพานหรือขีดลงตรงขอบพอพานนะครับ ไม่เกี่ยวครับ บล็อกนี้เล่นกันนะครับ ตัวหนาอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะตัวหนาอย่างเดียวเลยครับผมห้าสิบสตางค์ตัวหนานะครับ เอฟ ซี อย่าไปจำสับสนนะครับ กับปี สองพันห้าร้อย นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ เอฟ ซี ก็นะครับให้จำปีพศ สองสี่เก้าสาม เนื้อทองเหลืองนะครับ และก็เป็นตัวหนาอย่างนี้เท่านั้นครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ขายได้แล้วครับ เอฟ ซี นะครับอ่าขอเป็นตัวหนานะครับ เอฟ ซี ครับ ตัวหนาหรือพิมพ์ใหญ่ครับ ประเมินราคานะครับ แบบไหนต้องบอกว่าประเมินราคาตามสภาพครับ เอฟ ซี ใครสภาพสวยๆคมชัดนะครับ หน้าหลังก็รับไปเลยครับ เอฟ ซี ก็อาจจะถึงหลักพันนะครับผมนะครับ ใครมีสภาพนะครับไม่สวย เอฟ ซี ก็ต้องบอกว่านะครับ ขายกันนะครับ ซื้อกันราคาก็ไม่แพงครับ หลักร้อยครับ เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี ครับก็ ฝากตามหานะครับ เหรียญนี้ด้วยเหรียญนี้ด้วยครับ เอฟ ซี เหรียญนี้คือนะครับ เหรียญสิบสตางค์บล็อกเลขหนึ่งหางยาวนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ ใครมีบล็อกเลขหนึ่งหางยาวนะครับ เอฟ ซี แบบนี้ครับ นี่ครับ เลขหนึ่งนะครับอ่าจะขีดลงมานะครับ ด้านล่างให้ เอฟ ซี สังเกตจุดสุดท้ายนะครับ จุดที่ต่ำที่สุดของเลขศูนย์นะครับ ให้ เอฟ ซี ดูเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดีๆครับ เลขหนึ่งครับ หางจะยาวมากกว่าเลขศูนย์อ่าเห็นไหมนี่ครับ ฐานจะยาวกว่ากันนะครับ ผมฐานจะยาวกว่ากันนะครับอ่ะขออภัยด้วยครับ มือไม่นิ่ง เอฟ ซี นี่แหละครับ ผมก็ เป็นบล็อกเลขหนึ่งหางยาว เอฟ ซี นะครับใครมีนะครับแบบนี้ก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้ทันทีครับ เอฟ ซี และก็นะครับ เอฟ ซี ครับใครที่มีนะครับเป็นบล็อกเนื้อทองเหลือง เอฟ ซี นะครับบล็อกเนื้อทองเหลืองจะเป็นอีกบล็อกหนึ่งที่นักสะสมเล่นกันในราคาที่สูงกว่านี้ เนื่องจากว่าบล็อกเนื้อทองเหลืองนั้นนะครับเป็นเหรียญที่หายากมากพอสมควรนะครับเล่นกันก็นะครับคือหลักร้อยถึงหลักพันเหมือนกันครับถ้าสวยๆคมๆนะครับโดยเฉพาะตราแผ่นดินเนี่ยนะครับหน้ากับหลังนะครับอ่านะครับก็เล่นกันนะครับก็หลักหลายพันกันเลยทีเดียวพูดได้ง่ายคือต้องดูที่สภาพของเหรียญนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับ สรุปนะครับเนื้อทองแดง ราคาจะถูกกว่านะครับแต่ว่าต้องเป็นเลขหนึ่งหางยาวนะนะครับแต่ถ้าว่าถ้าเลขหนึ่งหางสั้นเสมอกันกับเลขศูนย์เนี่ยยังไม่รับนะครับเป็นบล็อกหมุนเวียนผลิตมากหาง่ายครับผมนะครับขอเป็นทั้งทองเหลืองและก็ทองแดงครับขอเป็นเลขหนึ่งหางยาวเท่านั้นครับ เอฟ ซี คลิปนี้หวังว่า เอฟ ซี ฟังแล้วนะครับคงจะเกิดประโยชน์และเกิดความเข้าใจ ในคลิปนะครับไม่มากก็น้อยยังไงก็ถ้าใครสงสัยนะครับ เอฟ ซี ก็แอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้ เอฟ ซี ก็เอาโทรศัพท์สแกนนะครับที่ คิว อาร์ Code แล้วก็นะครับส่งรูปมาประเมินราคากับผมต่อไปคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ